อ่าครั้งนี้เราจะมาทำชิ้นงานในบริหกนะครับ ตัวประคองเกียร์ อ่า อันดับแรกเลือก front ครับที่ทำการทำการ sketch กด sketch ใช้คำสั่งลายครับ สเก็ตเส้นคร่าวๆขึ้นมา ใช้ Tangle Arc นะครับ ใช้คำสั่งลายตามรูปเลยนะครับ สเก็ตคร่าวๆ ก็ใช้ Smart Dimension ในการให้ขนาดครับ ด้านนี้ สิบ ครับ สิบมิลลิเมตร ตรงนี้ ยี่สิบ ครับ มุมรัศมี เจ็ดจุดห้า ครับ เจ็ดจุดห้า เส้นนี้ สิบ ครับ เส้นนี้ สามจุดห้า จุดห้า ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ใช้ Center Line นะครับ ลากเส้นขนานกับเนี่ย เป็นเส้นแนวนอนเนี่ยครับ คร่าวๆ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง Dimension อ่า ใช้ไม่ใช่ครับกำหนดระยะห่างเรา ระยะห่างของลายนี้ก็ ห้า นะครับ จากนั้นเราทำการ revolve ครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ยังรูปขึ้นมา เสร็จแล้วกดถูก เลือกที่ผิวหน้าครับ ที่เราทำการ sketch normal to กด sketch ครับ ทำการ sketch วงกลมขึ้นมา คลิกที่จุดบนสุดของจุดศูนย์กลางวงกลมเนี่ยครับ เอ้ย จุด จุด เส้นวงกลมนะครับ มันจะมีสีส้มๆอยู่ เราจะให้รัศมี เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า แล้วเราก็ใช้คำสั่งลายครับ นี่ครับ ลากจากจุด จุด มันจะมีจุดบอกครับ จุดซ้ายสุดและขวาสุด ลากขึ้นไป คร่าวๆครับ ให้พ้น ให้พ้นชิ้นงาน อ่า แล้วก็มาให้มันพอดีที่จุดนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้ทิม อ่า ลบเส้นที่ไม่ใช้ออก จากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude cut อ่า extrude cut เป็นระยะ ห้า มิลลิเมตร กดถูก จากนั้นคลิกพื้นที่นี่ครับ กด normal to ทำการใช้คำสั่งสเก็ตวงกลมครับ มาแตะที่เส้นขอบนะครับ จะได้จุดศูนย์กลางของมัน แล้วก็ใช้เป็นจุดศูนย์กลางร่วมกัน อ่า รัศมี รัศมี สาม ครับ สาม มิลลิเมตร แล้วก็ extrude cut เจาะทะลุนะครับ อ่า to all ถูกครับ จากนั้นเราก็ใช้กด view กด temporary arc เป็นให้เป็นเนี่ยเส้นขึ้นมาเพื่อทำการ circular pattern คลิกแกนหมุนครับ คลิกตรงนี้ครับ คลิกเลือก อ่า ด้านนี้ด้วยก็จะได้ครบครับ <coughs> จะได้ถูก แล้ว อ่า แล้วคลิกที่ผิวเนี่ยครับ กด normal to แล้วทำการเซาะร่องครับ ใช้คำสั่ง center rectangle เลือกที่จุดสูงสุดของสามวงกลมนี้นะครับ วงกลมใน ขึ้นมาคร่าวๆ ใช้ Smart Dimension ในการให้ขนาดครับ ด้านละ ห้า ครับ แล้วก็ extrude cut to all ครับ ก็จะได้ขึ้นมาดังรูปครับ จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง fillet เขาเขาให้ fillet ที่ทำการเจาะเป็นร่องให้หมด รัศมี fillet รัศมี ศูนย์จุดสองห้า ครับ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรครับ ทุกด้านครับ จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง shell นะครับ shell ให้มีความบาง หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็คลิกให้โชว์ preview ด้วยครับ แล้วเราก็คลิกเลือกพื้นที่ที่ทำการ shell ครับ คลิกด้านหลัง แล้วกดถูกครับ ก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาดังรูปครับ temporary ออกครับผม ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็คือตัวประคองเกียร์ครับ